สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้วันพุธ ห้า เมษายนนะครับ วันนี้ฟุตบอลสองคู่ที่ คัดมาฝากกันนะครับ ก็จะเน้นที่ พรีเมียร์ลีกนะครับ จริงๆวันนี้มีฟุตบอลเยอะนะครับ ในช่วงกลางสัปดาห์ ก็มีทั้งบอลถ้วยบอลลีกนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะเน้นที่พรีเมียร์ลีกละกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนเลยละกันนะ คือจะเตะพร้อมกันหมดในเวลาตีสองนะครับ อ่าไปเริ่มที่เวสต์แฮมครับ จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ อ่าเวสต์แฮมช่วงหลังผลงานดีขึ้นนะครับ ก็ชนะสามจากสี่เกม นะครับ แล้วก็ไปแพ้ใคร แต่ว่า เป็นเกมลีก อ่าสองนัดนะครับผม ก็ตอนนี้ อ่าผลงานดูโรดีขึ้นนะครับ อันดับในตารางคะแนนก็ตอนเนี้ยขึ้นมาอยู่ที่สิบห้านะครับ หลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางเซาแธมป์ตันไป หนึ่งศูนย์ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ สิบห้า นะครับ ยี่สิบเจ็ด คะแนนจาก ยี่สิบเจ็ด นัดก็ กำลังหนีตายอยู่นะ คือตอนนี้ลุ้นหนีตายกันมันมากสำหรับพรีเมียร์ลีกเพราะว่า มีอยู่ถึงแปดทีมที่ต้องลุ้นตกชั้นกันในช่วง สิบ เกมสุดท้ายนะครับผม ส่วนนิวคาสเซิลครับ ก็ล่าสุดเนี่ยบุกไปไม่ใช่สิ เปิดบ้านชนะแมนยูมา สามศูนย์ แล้วก็เป็นการชนะ สาม เกมติด ตอนนี้โอกาสลุ้น top four ถือว่ามีมากขึ้นแล้วนะ เพราะว่า ขึ้นมาอยู่ที่สามนะครับ มี ห้าสิบ แต้มเท่ากับสเปอร์ แล้วก็แมนยู แต่ว่า ลูกที่เสียเนี่ยเป็นรองเยอะกว่าชัดเจนนะครับผมก็ มีโอกาสที่ดีมากๆนะครับ วันนี้การพบกันต้องบอกว่าสูสีนะ เพราะว่า โอเคนิวคาสเซิลอาจจะเป็นทีมที่ อ่าปีนี้มาดีนะครับ พัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะนักเตะเล่นได้ดี แล้วก็ top form มากๆ แต่ว่าเวสต์แฮมช่วงชั่วโมงเนี้ยก็ผลงานดีนะ ในช่วงที่กำลังหนีตาย ต่างฝ่ายต่างก็มี เป้าหมายชัดเจนนะครับเวสต์แฮมต้องการหนีตายสองนิวคาสเซิลก็ต้องการ top four นะครับ เกมเนี้ยต้องบอกว่า นิวคาสเซิลอาจจะภาษีดีกว่านะครับ เพราะว่าปีเนี้ยเรื่องของมาตรฐานสูงกว่าดีกว่าชัดเจน แต่ก็ประมาทไม่ได้นะ เพราะเวสต์แฮมตอนนี้ก็ผลงานดีแล้วก็กำลังหนีตายก็น่าจะเน้นสุดๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับกินกันลงยากนะมูเสมอเปิดกว้างนะครับ ราคาเนี่ยเปิดมาให้นิวคาสเซิลบุกไปต่อด้วย ที่ ศูนย์จุดสองห้า จริงอยู่ที่นิวคาสเซิลก็มีโอกาสบุกชนะได้ แต่ผมคิดว่าเกมเนี้ย เวสต์แฮมน่าจะเน้นเต็มที่นะ เพราะว่า ต้องการหนีตายก็เชื่อว่าอย่างน้อยหนึ่งแต้มน่าจะมีนะครับ ก็ให้มองที่เวสต์แฮมก็แล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้จริงๆทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยการขาดโจวิล็อกกับมิเกล อัลมิรอนไปก็น่าจะส่งผลต่อเรื่องเกมรุกเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งจะเป็นแมนยูนะครับเปิดบ้านเจอกับอ่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แมนยูอยู่อันดับห้านะครับห้าสิบคะแนนจากยี่สิบเจ็ดเกมส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่เก้า สี่สิบสามคะแนนจากยี่สิบแปดเกมนะครับ ผลงานของแมนยูช่วงหลังก็ต้องบอกว่าอ่า ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะถ้าเกิดพูดถึงเกมลีกนะครับเกมลีกเนี่ยแพ้มาสองจากสามเกมแล้วก็ไม่ชนะใครนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าการขาดกำลังหลักนะครับอย่างคาเซมิโร่ แล้วก็อีริเซนนะครับที่คนหนึ่งบาดเจ็บคนหนึ่งติดโทษแบนก็ทำให้แดนกลางเนี่ย ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ก็ส่งผลต่อผลการอาผลงาน แบบเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนทั้งฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ตัวหลักๆวันนี้ลงได้ครบเลยนะครับก็น่าจะจัดชุดใหญ่ลงเล่นกับแมนยูนะครับส่วนแมนยูเนี่ยที่บอกไปคือวันนี้ยังมีปัญหาในเรื่องของแดนกลางที่ยังไม่มีคาเซมิโร่ที่ติดโทษแบนอยู่นะครับแล้วก็ตัวรุกอย่างการนาโชก็เจ็บนะครับ อีเลเซนก็กลับมาซ้อมแล้วแต่ว่ายังไม่ฟิตนะครับผมก็ วันนี้คิดว่าแดนกลางน่าจะเป็นปัญหาอีกหนึ่งนัดสำหรับแมนยูนะครับก็ วันนี้คิดว่าต่อให้เล่นในบ้านนะแต่ราคาเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับ เบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมที่ผลงานดีแล้วก็ไม่ได้หมูเลยนะครับก็คิดว่าเกมเนี่ย อาจจะเป็นงานที่ยากของแมนยูในการเก็บสามแต้มนะครับถึงแม้จะเล่นที่บ้านก็ตามเพราะตรงกลางนะมีปัญหาอยู่นะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยราคาเปิดมาแพงให้อยู่รอที่เบรนท์ฟอร์ดดีกว่าเต็มที่ก็ ถึงแพ้ก็น่าจะแพ้ไม่ขาดแล้วก็มีโอกาสที่จะเก็บแต้มได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่ะสรุปนะครับสองคู่วันนี้ก็ให้เลือก นะครับไปที่สองทีมรองเลยนะก็จะมีเวสต์แฮมแล้วก็อ่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ